สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศี กันย์ธาตุดินนะคะ กับชีวิตเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ สถานการณ์ค่ะ The Justice การเงินค่ะ เก้าดาบ ห้าดาบ The Moon ห้าเหรียญ การเงินรายได้ผลประโยชน์ตอบแทนมฤตยูผันผวนเปลี่ยนแปลงไปนะทำให้เจ๊งนะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปค่ะ นะ บุญผล ที่ทำไว้เก่าก่อนนะสุขราชาโชคมีโชคดังราชาด้วยผลบุญเก่าทำไว้ดีหนาการเงินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองมีเหตุการณ์ผันผวนเปลี่ยนแปลงไปนะคะลาภค่ะลาภนั้นก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะต้องสุขุมรอบคอบรอบคอบวางแผนนะคะ ทำงาน ใหญ่แค่ไหนก็จะสำเร็จแต่ก็ต้อง วางแผนการเงินไว้ด้วยนะคะเพราะว่า วันเวลาเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ นะการงานการสังคมนะวิตกกังวลกับอดีตจบไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงอยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะคะ ปัจจุบันดีแล้วอนาคตก็ไม่วิตกกังวลนะนะนี่เศร้าหมองหาหนทางแก้ไขนะ การผูกพันนะกับหลักแหล่ง ที่อยู่อาศัยมีเจ้าที่เจ้าทางแรงนะคะก็ต้องเซ่นไหว้ กราบไหว้อุทิศบุญกุศลให้กับคนที่อยู่มาเก่าก่อนนะคะ องค์กรห้างร้านเพื่อการเงินหาผลประโยชน์ตอบแทนรายได้มีการเปลี่ยนแปลงไปยาวๆค่ะแต่ก็ต้อง เราต้องมีความเชื่อนะคะสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าไม่มีนะคะ ถ้าไปเกี่ยวข้องกับผู้มีบุญบารมีเหนือกว่าเราไปรบกับเขาเราก็แพ้เรานำพลังไปใช้ทุกที่ทุกทางนะคะ การบริหารทำงานใหญ่สุขุมนะคะงานเงินและเรื่องราวส่วนตัว นะการเงินค่ะ ผันผวนเปลี่ยนแปลงไปความประมาททำให้ชีวิต พบกับความไม่แน่นอนนะทุกคนก็ต้องได้เจอนะชาวรากันราศีกันก็ต้อง ระมัดระวังกับ ย่างก้าวของชีวิตนะคะนะอย่าประมาทอย่าประมาทนะคะ กับ หลักแหล่งความมั่นคง ยกย้ายเปลี่ยนแปลง เพื่อการค้าค่ะลาภผล คิดแล้วลงมือทำอยู่กับปัจจุบันนะคะ หน้าตาเครียดวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ดูแล สุขภาพของตนเองค่ะ คนโสดค่ะ ตัวเองเลยค่ะ The Magician เด็กถือไม้ เจ็ดถ้วย หนึ่งไม้ เด็กถือดาบ ปาฏิหาริย์ <coughs> จะปรากฏก็ต้องลงมือทำนะ คิดแล้วมีไอเดียสร้างสรรค์ลงมือทำ เหมือนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ คนโสดนะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ตนเองนะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ ประสบการณ์สิ่งเก่าๆนะ มีแรงกระตุ้นประสบการณ์นี้ เล็งไปสู่อุปสรรคปัญหา การลงทุนที่คิดฝันเอาอะไรเอาอะไรเอาไว้กับบุตรหลานบริวารมันไม่เป็นจริง เป็นเพียงมายาภาพลวงตานะ เป็นประสบการณ์ การติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ทางไกลนี้ สิ่งที่ไม่คาดฝันเราก็ต้องห่างไปไกลนะคะ มาดูแลธุรกิจ ของตนเองมีโอกาสสร้างฝัน ของตนเองนะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนได้เริ่มต้น เหมือนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งค่ะ คนโสดเกี่ยวข้องกับโครงการนี้บุตรหลานบริวาร เข้ามาสนับสนุนให้ตนเองไป สู่การงานที่เรานะคะ ผู้มีประสบการณ์ โฆษณาประชาสัมพันธ์เกิดเดินทางคนเจรจาคล่องนะคะ อ่ะ คนโสดนี่นะ มีความคิดฝันกับธุรกิจเริ่มต้นแล้ว ก็มีบุตรหลานบริวารมากมายมาร่วมการงานค่ะ โฆษณาประชาสัมพันธ์ ทำให้ได้มีการงานการสังคม คนโสดแล้วถ้า งานจะเป็นฝัน เป็นความฝันที่เป็นจริงลงมือทำได้ แต่ถ้าเรื่องราวของ คนโสดจะมีคู่นะ คนรักเด็กนะคะ เป็นไปได้ไหมนะคะ รักทางไกลรักไม่คาดฝันนะ เคยร่วมการงานกัน อุปสรรคปัญหานั้นทำให้ ได้ ติดต่อไปไกลนะ ฝันไปไกลถึงบริวารอีกถิ่นที่นะ เป็นไปได้ไหม คนโสดจะมี คนรักในฝันนะ จะเป็นความจริงได้ไหม เทมเพรนสามไม้ เจ็ดไม้ หนึ่งดาบ แฮงแมน นี่นะ นะยกย้ายบ้านยกย้ายคู่ยกย้ายงานความผันผวนเปลี่ยนแปลงไปในรอบเจ็ดปีมฤตยูลี้ลับเร้นลับนะคะความผันผวนเปลี่ยนไปในเรื่อง การโยกย้ายเพื่อหาการเงินรายได้ผลตอบแทนนะก็จะได้ลาภทางไกลค่ะนะชีพจรลงเท้า ปรับทัศนคติเข้าหาคนแตกต่างกันทางพื้นเพการเลี้ยงดูนะคะเราปรับตัวเข้าหาก็รอดนะแต่ถ้า ไม่สามารถปรับตัวได้ก็ จู้จี้จุกจิกนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์สวิงก็ไปเริ่มต้นชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนทำการงาน ความขยันหมั่นเพียรเป็นผลตอบแทนกับการย่างก้าวแรกนะคะ ไปสู่การโยกย้าย เปลี่ยนแปลงตั้งหลักใหม่ได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ อยู่ลำพังดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เกาหลีก็สุขใจเป็นคนอ่า เป็นคนเบื่อเบื่อแล้วนะ ถ้าอยู่ลำพังคนเดียวเปล่าเปลี่ยวมานาน ก็ อดทนได้รอคอยได้อดทนทั้งที่ได้ดีแน่นอนนะ นะถ้าไม่อดทน ก็อยู่ลำพัง คนเดียวก็สุขใจได้นะ การตัดสินใจ ต้องเด็ดเดี่ยวค่ะอันนี้ไปพบกับคน อีกถิ่นที่หนึ่งนะคนสูงยาวเข่าดีนะคะ ไปดูคน มีคู่ค่ะ งานเสียสละงานที่จะเริ่มต้นตามโครงการในฝันนะใกล้จะเป็นจริงแล้วเดินหน้าต่อไปนะคะ ทุกอย่างเริ่มต้นที่ก้าวแรกค่ะ นะอกหักรักคุดผิดหวังนะคะไม่เป็นไปดังฝันค่ะ นะ ทำงาน เป็นการเริ่มต้นที่ นำพามีการเงินลาภผล กับการเป็นแรงของคนโสดค่ะ แต่ในเรื่องคู่ ไม่ได้ดังใจฝันนะคะ อ่ะ ก็อยู่ลำพังสันโดษนะคะดูหนังฟังเพลงไปค่ะ ไปดูแลโครงการงานนะคะ ใกล้เป็นจริงแล้วค่ะ มาดูคน มีคู่นะคะ ราชินีถือถ้วย เจ็ดไม้ เจ็ดดาบ ราชินีถือถ้วยเจ็ดดาบสี่ถ้วย The Devil อัศวินหนุ่มถือไม้ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะคน อ่อนไหวและไหวหวั่นนะคะข้างในนิ่มนวลแต่ข้างนอกนี้ ดุค่ะ ขี้หงุดหงิด ฉุนเฉียวค่ะจะทำอะไรได้ก็ตกอยู่ใต้เหยื่อของอารมณ์นะคะ ความสมบูรณ์แบบหาใครเลิศเลอ perfect ไม่มีหรอกนะคะความพร้อมโอกาสที่จะมาถึงราหู อุปสรรคปัญหาการลงทุนทางไกลนี้ การยกย้ายเปลี่ยนแปลงอาจจะได้เฉลิมฉลอง ความมั่นคง ที่คิด เอาไว้ นี้จะ สำเร็จ move on ไปข้างหน้านะ คนมีคู่นี้ก็ เป็นความรักที่ไม่เปิดเผยนะคะ ไม่ว่าความรักของ เพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันนะคะไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะ แทนที่จะได้พบกับ คู่ ที่จริงจังซื่อสัตย์จริงใจ ก็พบกับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เป็นเรื่องราวของ การแลกเปลี่ยนมาค่ะ ราหูนะ อยู่ในเรือน ราหูอรินะยากนะ ความเหน็ดเหนื่อยยาก นะพบแล้วก็เป็นอุปสรรคปัญหา ไกลกัน ราหู อริไปอยู่มรณะนะ อุปสรรคปัญหาห่างไกลไปแล้วค่ะ เกิดการ ลาภผล เสียหายไป ถูกเอาเปรียบหรือเสียเปรียบเขา คนมีคู่แล้วถ้าเป็นไปได้นะ อโหสิกรรมได้ไหม ฝันไปเหอะนะ เจ็ดถ้วยสามถ้วย นี่แหละ เป็น ผู้นำท้องถิ่นนะคะ ดุค่ะนะ สามถ้วย The Emperor เด็กถือดาบ ราชาถือไม้นะช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหน ฝันไม่ได้เป็นไปดังหวังไปเริ่มต้นดูแลเมื่อ จอม ราชันปรากฏนะคะการงานการสังคมยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะเปิดที่หนึ่งไปได้ดีอีกที่หนึ่งก็จะมีแวดล้อมด้วย บุตรหลานบริวารและการงานที่มั่นคงนะเราก็ เอาเรี่ยวแรงของเรา นะเพื่อมุ่งไปที่ลาภผลด้วยบุญบารมีเก่าที่มีค่ะ คนมีคู่ก็ แข็งไปหน่อยนะคะ ไม่เอาใจใคร เขาไม่ค่อยจะเป็นนะนะ ช่วยจะทีดีเจ็ดหนความฝัน ไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ เป็นเพียง อากาศนะคะล่องลอยในสายลมเป็นเพียงเพื่อนร่วม